มันก็ไม่ค่อยได้ว่างเลยเนาะสลุง
จ้า ยามเฮ็ดออกก็หาเฮ็ดแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง ยามเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานจ้ะ
ยามเฮ็ดงานก็เฮ็ดงาน
ยามเฮ็ดงานพอเห็นเฮ็ดถ่ายเฮ็ดค่อย สวยเนาะบ่ต้อม ได้หมดเลย ดีจ้ะพี่น้องเบิ่งจ้า พามาเบิ่งเห็ดปวกเลยเห็ดโจรจ้ะพี่น้องจ้า ออกยาวแถวกองทางเลยจ้ะพี่น้องเต็มกองทางเลยจ้า เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า ทางนี้อยาก ดอกสวยเด้อจ้า จุ่มสวยๆทั้งนั้นเลย บ่ต้อม
สวัสดีครับ เมื่อกี้นี้เราไลฟ์สด ภาพมันไม่ชัดเนาะสลุง
จ้า
บ่ต้องขอทำคลิปให้พี่น้องรับชมติดตามกันด้วยนะพี่น้อง เอา น่าจะมีเอง ดินเหนียว
คุดมาเช้าก็ไม่ได้บอกพี่บอกน้องพอได้วันที่ บางที่ก็ไม่บอกบางที่ก็บ่บอกด้วยจ้ะพี่น้องวันที่ น้องบ่ต้อม
จ้า หัก ดินเหนียวจัด ดอกสวยไป ต่อสลุง
ปีที่แล้วก็ฝนตกด้วยจ้ะพี่น้องอยู่โพนี่เราบ่ต้อมเนาะ
จ้า
ปีนี้ยังฝนตกคือเก่าจ้ะ มึงจ้ะพี่น้องแม่นเบิดเด้อจ้าเฮ็ดนะ เหนียวบ่บ่ต้อมดินเหนียวเนาะ
ดินเหนียว แต่ลุงบอกทำไมไม่เอาขายาว ดินเหนียวพี่น้องงัดปกขึ้น
สวยขนาดจ้ะ ออกสุดกองทางเลยได้จ้ะพี่น้องโพนนี่
สุดกองทางเลย คนบินเลยพี่น้อง
สิห้องแม่นอยู่บ่โพนบินสิห้องว่าอันกองทางบินสิบ่บ่ต้อม
กองทางบินอันนี้
<laughs> แต่ทางนี้แห่งดอกสวยเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
ทางพุ่นอ้าจักหน่อยจ้ะพี่น้อง บ่ต้อมลองหรือยัง เฮ็ดอ่ะจะเฮ็ดอะไรกินนะ ฉีกเนาะ ฉีกจ้ะพี่น้อง ชิ้นเล็กๆเนาะบ่ต้อม
ทอดพี่น้องชุบแป้งทอด
ทอดคลุกแป้ง ลวกก่อนก็ได้เนาะบ่ต้อม
ลวกต้องลวกก่อนลวกให้สุกก่อนแล้วก็ชุบแป้งทอด
โอ้ยสุดยอดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่ต้มเฮ็ดให้กินแล้ว
หมอต้อมทำให้สาวลุงกินเมื่อคืนนี้ แต่ลุงบอกอยากได้อย่างนี้เหมือนกันนะ
นี่สวย
เหมือนเดิมพี่น้องทำความสะอาดที่บ้าน
<laughs> พอแล้ว ได้ค่าขนาดเลย ถมไหม
พี่น้องถามว่า ขุดแล้วจะเกิดอีกไหมเกิดพี่น้อง บ่าวต้อมกล้าการันตีเลยว่าเกิด
ปีที่แล้วโอ้ยหลายปีแล้วจ้ะบ่แม่นว่าปีที่แล้วเนาะโพนนี่
จ้า
ได้กินคู่ปีเลยจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อนเนาะ
จ้า
เราไปนี่ก่อนเลยตะโล
จ้าจ้าเอานั่นน่ะ
โอ้หักเลยลั่นหนึ่งปั้วหนึ่ง
เห็ดนี่จะมีรสชาติ
หวาน
แซ่บเนาะกรอบ
แซ่บ
ยำกรุบๆเลยจ้ะพี่น้อง
กรอบ
เห็ดโคนหลวงก็แซ่บไปอีกอย่างเห็ดโคนดำนี่ก็แซ่บไปอีกอย่างเนาะบ่ต้อมเนาะ
แซ่บคนละอย่าง เอาเท่าเอาได้ดินเขาเหนียว ดอกสวย
จิ้มงัดจิ้มงัดแล้วพ่อบ่ต้องลูบบอกไปลูบไปทำความสะอาดที่บ้านนั่นอ้าวหักซ้ำเนาะบ่ต้อม เหนียวขนาดเนาะ
ดินเหนียว ดูขาดิ ขายาวมาก
ดอกนี่จ้าพี่น้อง
ยอด พี่น้อง FT สะออนบอกอย่ามาขุดน้ำเด้เหมือนกันนะ
<laughs> น้ำท่วมเป็นอะไรขี้คายเราบ่ต้อง
รถสัญจรผ่านได้แล้ว ว่าจะลองมาทำที่งัดใหม่ยังไม่ได้ไปเลยนี่ เราต้องไม่ค่อยได้ว่างเลยเนาะสลุง
จ้า ยามเฮ็ดออกก็หาเฮ็ดแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง ยามเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานจ้ะ
ยามเฮ็ดงานก็เฮ็ดงาน
ยามเฮ็ดงานไปเห็นเฮ็ดถ่ายเฮ็ดคน ให้พี่ให้น้องเพิ่นรับชมเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า แต่ส่วนมากเขาจะ ทำงานถ้าส่วนมากก็สลุงเนาะ
จ้า
ทำงานไปด้วยทำคลิปไปด้วย เอาทั้งสองฝั่งสองอย่างเลยพี่น้อง สวยเนาะ ได้สุดขาเลย ทำไมถึงสุดยอดอย่างนี้พลนี่ เขามีแต่พลบินพลบินอันนี้กองทางบินพี่น้อง
<laughs> กองทางบินป่ะตัวนี้
กองทางบิน
ออกสุดหูสุดตาเลยเนาะบ่ต้องพอ
สุดหูสุดตาเลยสุดกองทางเลย
<laughs>
จะได้เลย
มันต้องเคลียร์อย่างวะเอามือหาบิบิออกแล้วก็แล้ว เอาแล้ว
เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะพี่น้อง บ่อต้อมจะบอกทุกคลิป ว่าเห็ดนี้ บ่อต้อมไม่ได้เพาะ
เพิ่นเกิดของเพิ่นเองจ้า
เพื่อนเกิดของเพื่อนเอง
ถึงเวลาเพิ่นเกิดเองจ้าพี่น้อง
ถึงปีเพื่อนจะเกิด เอาดอกนี้หนีก่อน
เสียดายของเนาะ โอ้โหลั่นกล็อกเลยจ้าพี่น้อง
ฝนตกใส่ มา
ได้หมดขาเลย
นี่หมดเลย
ฮักตัวนี้ ถมไว้ ดอกน้อยกำลังโผล่เนาะบ่ต้อม
จ้า
นี่จ้าพี่น้อง หมดแล้วบ่
อันนี้เราจงไว้เนาะ
จงไว้จงไว้ สวยเนาะบ่ต้อม ได้หมดเลย
สวยงามมาก
เอาตะกร้าใหญ่มาเลยเด้อจ้ะพี่น้องวันนี้
จ้า พี่น้องเขาเห็นบ้าง แต่น้อง
เห็น เธอไปอีกบ่
สวยเนาะ
จ้าสวย
อือฮึ อือฮึ เสียงพี่น้องคงได้ยินเนาะลั่นดังควบควบเลยเนาะ ดอกสวยงามมาก โอ้ยลั่นดังควบหนึ่ง ดินมันเหนียวจัดเนาะสาวลุง
จ้า
ดอกสวย สวยงามมาก น่าจะตอนลือเนาะสักตรง
จ้า
ด้านหลังปุ๊บ
ยุง
ติดขึ้นมาก็เอาไปเลย นี่งามๆ
เสือปิดหู พอแล้วพอแล้ว
ดูขาติ
ไปทำความสะอาดบ้าน ทำความสะอาดอยู่ที่บ้านเลยบ่ต้อมเอ้ย
สวยเนาะ มา นี่เลย
เจ้าพี่น้อง
พี่น้อง FC บอกอุ้ยคันไม้คันมือ เห็นมาต้มงัด บางคนว่าอยาก
พ่อบักขา บักไง
ได้ขาลึกยาวๆนะลึกๆดินเหนียวพี่น้องเนี่ยพอดีสวย
นั่นแหละสวย ถามได้เหรอ
ต้องออกเอาลึกอย่างเดียว
พี่น้องจ้ะ
อันนี้ติดออกมาสรุปไว้เอาก่อนเนาะ นี่
โอ
โอ้ย
้ยขึ้นมาแล้วก็ให้ได้หักบ่าวต้อมกะ เฮ็ดให้หักแล้ว
สวยนู่นไปอีกดอก สวยงาม งามมาก วันนี้บ่าวต้อมพาลูกสมุนมาพร้อม น้องลาย ลายเสือเลยพี่น้องหมาบ่าวต้อม
ลาย หันหน้ามาเลย พี่โอ้ยบ่ต้องมาเห็นมันบ่เนี่ยเกือบเหยียบแล้วเนี่ย
เห็นแล้ว เอาดูบ้านก่อน สวยด้วย
เกือบมีดถือก่อย
หมาบ่าวต้อมลายเสือพี่น้อง
<laughs> ยามเป็นงานเฝ้าขนาดเลยจ้ะ ดูค่ะ
ลายเสือจริงๆพี่น้องหายากนะหมาแบบนี้สรุปไม่เยอะกูเลย
จ้า
ลายเสือแบบนี้หายากพี่น้องดูเขาเวลาไปกันเป็นเสืออยู่
ลาย หันมานี่ ไป เอา
ดอกสวย
หักซ้ำ
สวยงามมาก
ยังบ่หมดเด้อจ้ะพี่น้อง
ยัง
เบิ่งจ้ะ ยังบ่หมดเลย แถวนี้มีตูมระบานเนาะบ่ต้อง
นี่
บานกับบานอ้าหน่อยเดียวเด้อจ้ะพี่น้อง
หน่อยเดียว
เอาตัวใดก่อนบ่ต้อม
เอานี่แหละ
หักแล้วตัวนี้
ครับไม่เป็นไรตัด อันนี้ไปทำเชื้อเนาะ
จ้า หักแล้วตัวนั้นอวยหักแล้วเด้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หักตอนเราลื้อ สวยงามมากอ่ะดึงออกก่อนที่หัก นี่ นี่ดอกสวยเลย งาม ใส่เดือนเป็นร้อย <laughs> สวยๆ
ดอกโพมก็สิเต็มตะกร้าเนาะบ่ต้อม
จ้ะ ถ้าดอกบานแบบนี้ขาเขาจะเหนียวพี่น้อง เราไม่ต้องจะเป็นต้องเอาลึกเนาะสลุง
จ้า
ขาเขาจะเหนียว ถ้าดอกบานนะ อันนี้
เอาไว้ให้เชื่อเลย
จะทำเชือก นี่ดอกสวยๆ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลด้วยนะครับ
<laughs> ขาลมพอ
ขาล่มป่อง
มามามา
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง ติดตามคอมเมนต์กันยาวๆพี่น้อง มาพูดมาคุยกันได้ ดอกสวยอยู่ ที่แรกบอกต้อมไลฟ์สดมันภาพไม่ชัดเนาะสลุง
จ้า
เลยทำคลิปให้พี่น้อง
ว่าจะให้พี่ให้น้องผู้ชมสดๆเลยเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
แต่อยู่ตรงนี้บ่มีคลื่นนะจ๊ะพี่น้อง
สัญญาณไม่ค่อยดี ดอกสวยมาก พี่น้องคิดดูดิหลายบ่หลายบ่ต้องวางสับหัวสับหางเลยพี่น้อง เต็มตะกร้าปลิบเลย
ใบใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า
ตะกร้าลูกใหญ่
ไป
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
ไป
เต็มตะกร้าจ้า
เก็บของก่อน